สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมบ้านสวนนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทางสาธารณะนะคะ เข้ามานะคะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ ล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่ดินปัจจุบันเลยนะคะ จะมีบ้านหนึ่งหลังนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้ามีประตูเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ตัวบ้านจะมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ บริเวณโดยรอบตรงนี้ก็จะมีห้องเก็บของนะคะ ข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีผลไม้มากมายเลยนะคะ มีกอไผ่ มีต้นกล้วย บริเวณมีสระให้ด้วยนะคะ นะคะ บริเวณโดยรอบๆพื้นที่เลยนะคะนะคะ พื้นที่เลี้ยงปลาไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีบ่อสองลูกนะคะ บริเวณโดยรอบๆตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ ครัวจะอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ก็จะเป็นครัวตรงนี้ก็จะมีศาลาไว้นั่งเล่นนะคะ ไว้ให้อาหารปลานะคะ บริเวณโดยรอบๆเลยนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านนะคะ ราคาหนึ่งล้านสองนะคะ ค่าภาษีค่าโอนเจ้าของออกให้นะคะ นะคะ บริเวณโดยรอบๆเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวบรรยากาศดีนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่คุณเอกนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก สี่ นะคะ